หาก่อน
ให้เขาไปไหว้
เอาเสือไปเสียบ
แม่มันครบเก้าแล้ว
ไม่ อย่าเพิ่งปิดก่อน ยังไม่ได้ประสาน
จะไม่ประสาน
ขอให้น้องชาย
ดีจ้าลุงจิมมี่ เรียกลุงไม่ได้หรอกนะต้องเรียกไอ้ ไอ้จิมมี่พี่จิมมี่ น้องจิมมี่ถูกต้องค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุ ข้าพเจ้านางคำใสกับเสือพาไปมาขอพร ให้น้องชาย
คุณพงศักดิ์วิเศษศรีขอให้หายจากป่วยมะเร็งปอดด้วยเถิดขอให้กลับมาสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติเร็ววัน
สาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่ปาริจิตแล้วก็ปู่ยศสุวรรณแม่สุรพีสุรดาเจ้านางสองพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทาง แดนที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าพเจ้านางคำใสห้าตาขอ พรให้เขาหายป่วยเร็ววันด้วยเถินขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงนะคะ หายเจ็บหายเจ็บหายป่วย ให้หายในวันนี้เร็ววันด้วยเถินขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ขอให้ ครอบครัวของเขาอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปขอให้ครอบครัวนี้ จงเจริญเจริญนะคะหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้ามีเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน สาธุขอให้เขาหายไวๆเถิด ครบ 32 อย่าง
รถอะไรไม่มีคนขับมีต้นไม้ขับ
จะให้ข่อยล้ำจะข่อยล้ำบ่เป็น
มันโมเมนต์พอจะท่อไปเลย
วิกกี้น้อย ไปแล้ว
หลังศาลาที่ดาเศรษฐีแนวยาวเลย
ไปหมดแล้ว โอ้มันต้องไปสั่งใหม่
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
เป็นชุดลำของ FC มาจาก
พรใดว่าเลิ
ประเทศนอกเนาะ
ศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ที่ได้
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดา
มาแต่องค์ปู่ค่ะ พอดีวัน
ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
องค์ปู่ท่านส่งแสงสว่างนะคะเลยมี
มาขอพรดอกทำกันทานเอ๋ย
ประมาณ
เจ้าเอ๋ย
สว่างแบบนะคะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
ทำเป็นอยู่เลย พอได้นะ
สู้เอาไว้
ไม่เคยหัก
นั่นบนสู
เก้าเก้าลูก
งฐานเอ
ไอ้9 ปีเสร็จที่แล้วค่ะ
๋ย
อันนี้ขอลองดูเฉยๆไม่เคยหัดเลย
เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ
ยายเอ้ยคือเขาแน่
ละทาน ฟังเอ้ย
เออ ไปบัดนี้
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยยามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมผ่าน
ยายใจเย็นๆยายเขาแน่เออเบิ่งเขา
องค์พระพ่อดอกเจ้า
ใจเย็น
จอมเงา พุทธองค์ผ่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เป็นท่ารำเวทีอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เด็กๆไม่เคยรำเนาะคนในอีสานเรารำบ่อยแล้ว
โอ้ยมาประทันหมู่ไม่ได้ขัดมา
อ๋อ ก็เริ่มคุณพี่จินนี่ใช่ไหมคะ เสี่ยงโชคค่ะ
โอ้
519ตรงๆค่ะ
519ตรงๆฝากทางนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ แอด
แอดเลิฟเลยเด้อ
ได้ไม่เยอะมากค่ะ ไม่ถึงแสน
ละเพราะว่าทอนั้น
ก็มี
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
ค่ะ อ๋อ ไข่297ฟองค่ะก็จับเป็น3ชุด
ลูกขอเรียนอัญเชิ
297 ฟองฟอง ชุดละ 99 99 99พวงมาลัย9 ดอกดอกดาวเรืองค่ะลุงพล
ญมา ประทับดง จำปานี
ฝากให้ นะคะแล้วก็ ผลไม้ 9 อย่างค่ะแล้วก็นางรำ9
ประทับดง
9 9ท่านค่ะ
จำปา นี
ประเทศวานรนิวาสค่ะ
เทพวานอนนิวาส
มานอนนี่ว่า ก็ขอให้เนาะเดี๋ยวก็คงจะถูกอีกนะ ไม่แพ้อเมริกาเลย
ไปซ้อมลำด้วย
ฝากช่องด้วยนะคะ นี้นะคะ Green Unlock Story ค่ะ
อันล็อก
ค่ะ Green
โอเค
บ่เป็นตาข่อยเนาะฮอดว่าขึ้น
โอ้ยน้อชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้นำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6
ดาวน์โหลดฟรีดาวน์โหลดฟรี อ๋อ เป็นเจ้าของรีสอร์ทมานอนค่ะ จ้า เคยอยู่หลายแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว มีบอกค่ะ
ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องอุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโก หลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลกอย่าคนทุกโศกต้องให้อภัยทาน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ FC ฝากผลิตภัณฑ์ในเครือมนโอมทรัพย์ด้วยนะครับ
ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันด
ทัก ID ไลน์ลุงจิมมี่มาก็ได้นะครับ ID ไลน์ JM8484 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0927947526 นะครับ
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน
สวัสดีครับ
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
ถวายนางรำองค์ปู่นะคะ
ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย
เอาบุญมาฝากทุกท่านที่มา ปู่ ก็มาถึง
เอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี
นั่นค่ะ ค่ะ ก็ถวาย
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้า
พระเจ้าสมเด็จ เก้า 2
ย
คุณลุง
แห่งแด
ก็กรุณาขึ้นไป
น นอสุ
ก็ เก้า
ดท้ายเออ
เก้า